ไม่สิ ไม่สิ
ซ่อมยังนะ ซีนซ่อมคนเดียวอ่ะให้ภูมิไปช่วยน้องซ่อมอ่ะ <laughs>
เนี่ยต้องทำแบบนี้อ๋อ อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวน้องหน่อย
ทำให้น้องหน่อย
แต่ไม่ได้ สงสัยน่าจะแพงแล้วแหละ โอเค น่าใช้ยังไงหน่อย
ตรงๆเอาใส่ตรงๆกะ
มันใส่ไม่ได้น้องจีน <laughs>
ได้แล้วครับ ภูมิช่วยน้องเนาะหมุนหมุนหมุนน็อตเดี๋ยวช่วยน้องก่อน
พ่อสอนดูหน่อยฮะหนูจะอยากดูเร็ว ขอดูน้องชินหน่อยไหม <laughs> น้องชิน น้องชินขอดูหน่อยดูต้องเห็นหน้า
ให้ภูมิช่วยน้องน้องใส่นะเนาะใส่น็อตนะ
หาดูหน่อย
เนี่ยจะไปอันน่ะ
หนูจะโอ้ยโทบิลาฟนีนานีนานี
ห้องใหม่เหรอ
โอเค ปลาลาลำ
อ่ะ ส่งยังแวะอ่ะ
แค่ตำบอย
อืม
โยไม่กินหมูไฟแว็ก
ลอลิก วาย
บอย โอ้มี